เฮ้ย อุ้ย แตงโมนะฮะ ว้าว แตงโม โอ้ แตงโมนะฮะ ว้าว มีอะไรอยู่ในแตงโมนะฮะ โอ้โห แตงโมนะฮะ โอ้โห ได้แตงโม
Castle on the hill. Over the castle on the hill.
หานี่ เร็วเร็วเร็วโอเค เฮ้ย เพื่อนแย่งทำไมเนี่ย เอออะไรน้ำยากระโดดมา เฮ้ย เปิด อุ้ย เสื้อเกราะ เปิดเปิดเปิด อุ้ย อะไรวะเนี่ย ได้น้ำแข็งเหรอ น้ำแข็งแห้ง สามารถเสกน้ำแข็งแห้งมาได้ โอ้แต่ก็ยังไม่รู้ ไม่มีอาวุธเลย ทุบสักหน่อย ไม่มีเหลือแล้ว โอเค ครับได้ไหม เออ ไม้ แล้วก็ อ่ะ ทำที่ขุดสักหน่อย มันสไววูนี่หว่า ชีวิตว่าจะไงถ้าคุณเด็ดกาก โอ้โห ทีมเราเหลือ3คนแล้วเพื่อนตาย ทุกตาย ช่างอัจฉริยะเหลือเกิน โอเค ประมาณนี้ อุ้ย รู้ เปิด เกลือ เค็มเลยไหมนะ เฮ้ย เพื่อน โอ้ ดีนะ มี ใช้เพื่อนก่อน โอ้โห โอ้โห ไม่รอดวะ อืม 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 เหล็ก คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ จะพิษ จะพิษ เมื่อกี้จะพิษ นี่พิษ เย่ นิวเจอเพชรสักทีเด้ เย่ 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 อุ้ย ตกใจหมดเพื่อนนี่หว่า ลุงนิวเจอเพชรแล้วเย่ ไม่มีไม้อะ บล็อกเดียวไปได้วะ อุ้ย อุ้ยธนูอะ ธนูมา โอเค ประมาณนี้ เอ้า เอ้าตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอ ทุบให้หน่อย เออ ดีดีดี ทำไมเขาไม่หนีวะหรือว่าเขามีครอบครัวอยู่ ไม่นะจะทำอะไรลงไป เขามีครอบครัวอยู่เลยเขาไม่หนีเหรอ จะขึ้นไปกูจะขึ้นไปขึ้นไปไม่ได้ อุ้ยโอ้โหน้ำมันไหลเชี่ยวไหลเชี่ยวอยู่ เฮ้ยจะขึ้นมาแล้ว ปิ้ว เบา เออยิงลง กูเหลือดอกเดียวซะด้วยกู ฮ่าฉันได้อะไรแล้ว เราว่าที่รัก ทั้งหมด อุ้ยจะพื้อดีเพื่อนวางน้ำเลย ควายเอ้ย โอ้ไม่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 กูก็ควายเหมือนกัน ไม่อย่ามาฉันเกลียดแกไม่โอ้ไม่ ตายเลย โอ้ กล้าได้คนเดียวเองไม่เอามา โอ้โหด่านนี้ทื่อ ไป รู้สึกเกลียดด่านนี้มากเลย เฮ้ยแต่ชนะหลายรอบอยู่นะเลยด่านเนี้ย อุ้ย ได้ดาบ sharpness ใส่โอ้ sharpness โคตรเยอะ เพื่อนแม่งลาดกู ไอ้เพื่อนแม่งลาดกูอะเย่ นี่เบียดเบียดเบียด คาบีดคาบีดคาบีด เบียดแตก ได้แท่งไฟมรณะมา เฮ้ยเราทำไมรถเติมมรณะวะ จิกไปแล้วเป็นไรวะ โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว ไม่มีบล็อกด้วยไม่เอา เกือบโอ้โหเกือบเกือบเกือบ เกือบไปเฝ้ายมบาลแล้วกู ดีเนาะ รอดตายรอดตาย เอ้ยเด็กแกะ ได้ไข่แกะมา อู้ไข่แกะ อุ้ยเสื้อเกาะเสื้อเกาะ เพื่อนทิ้งมา ไปนู่นไปนู่นเร็วเก็บเก็บเก็บ อุ้ยได้ขนมปังมากินหน่อยแล้วกัน อุ้ยสลามว่ะสลามคิดว่าอะไร คิดว่าของอัปมงคลซะละ เฮ้ย อุ้ย แตงโมนะฮะว้าวแตงโม โอ้แตงโมนะฮะ ว้าว มีอะไรอยู่ในแตงโมนะฮะโอ้โหแตงโมนะฮะโอ้โห ได้แตงโมนะฮะ อุ้ย เหลือกูคนเดียวซะด้วย เพื่อนกูไปตายตรงไหน ตายตรงนี้โอ้โหหายผีเพื่อนกูเนี่ย กูช่างอัจฉริยะยิ่งนัก อยากบอกเลยว่าไอ้ควาย ทำไมมาตายกันเลยตรงนี้เนี่ย อ่ะเสกแกะ เฮ้ย ไม่ใช่เกะชมพูอ่ะไม่ใช่เกะชมพูอ่ะ โอ้โหเหลือสองทีม ซาบูเฮ ปีคอตึงตึงเต้เต้เต้ โอ้โหโคตรแหลกเลยโอ้โห บอกคือความเน็ตกากเอ้ยเออไม่เอา ตายแล้ว